เขาวางแผนกับเพื่อนๆนะ ทำยังไงดีจะกลับเข้ามา เคลียร์ใจกับคุณนะคะ สิ่งที่ได้คำตอบมาดูเหมือนจะเป็นการที่เข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะว่าจะมาพบคุณแล้วก็เพื่อที่จะเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนะ เหตุผลที่เขาอยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณครั้งนี้นะเพราะว่า เขาคิดถึงคุณนะ ไพ่หกถ้วยเขาคิดถึงคุณแล้วก็ คุณเป็นคนที่อยู่ในอดีตกับเขามาในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือว่าอาจจะโตมาด้วยกันหรือว่าอาจจะเรียนมาด้วยกันหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นคนในอดีตชาติก็ได้นะซึ่งหกถ้วยมาคู่กับ The Lover The Lover คือเป็นไพ่นะ ที่เป็นคู่รักของ พรหมลิขิตนะคุณเป็นพรหมลิขิตของกันและกันคือบางคนอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้มาอย่างเงี้ยนะคะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่เขาอยากจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณก็คือเขา ยอมคุณนะคุณเป็นคนที่ถ้าเขาไม่เคยยอมใครเขาเป็น Emperor นะถ้าเขาคือเขาเป็น The Emperor เนี่ยค่ะเขาจะไม่ค่อยยอมใครนะหรือว่าอาจจะไม่เคยยอมให้ใครเลยด้วยซ้ำแต่ว่า เขาจะยอมให้คุณนะคะ การ กลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณโดยที่ไม่ให้คุณได้ตั้งตัวเนี่ยค่ะ มาเคลียร์ใจโดยกระทันหันเนี่ยจะเป็นตัวที่ บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้ที่เคยเป็นความลับนะคะ จะ ไม่เป็นความลับอีกต่อไปค่ะ พวกคุณอาจจะสามารถที่จะพูดคุยเคลียร์ตกลง หา จุดกลางจุดเชื่อมนะคะจะ เขาต้องการความสัมพันธ์รูปแบบนี้คุณต้องการความสัมพันธ์รูปแบบนี้นะการเคลียร์ใจในครั้งนี้ค่ะ เขาด้วยความที่เขาเป็น King of Wands เนี่ย เขาวางแผนเตรียมประเด็นมาพูดคุยมาเคลียร์ใจกับคุณเรียบร้อยแล้ว แต่ ที่ไพ่จะบอกว่าการที่เขากลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณโดยไม่ทันให้คุณได้ตั้งตัวเนี่ย บางทีจะทำให้คุณ ไม่ทันได้เตรียมประเด็นพูดคุยความต้องการข้อเรียกร้องในความสัมพันธ์ต่างๆนะที่ไพ่บอกว่าให้คุณ เตรียมประเด็นไว้นะ คุณต้องการอะไรอยากให้เขาปรับตรงไหนคุณจะปรับส่วนไหนของตัวเองให้เขาอย่างเงี้ยค่ะจะร่วม เดินไปด้วยกันจากจุดไหนนะปักเขาก็จะปักธงของเขาอะคุณก็จะปักธงของคุณในลักษณะที่ว่าทำอย่างไรเริ่มต้นจากธงตรงเนี้ยแล้วเดินไปด้วยกันอย่างไรให้ยังคงมีความเป็นตัวตนของคุณยังมีความเป็นตัวตนของเขายังมี พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันแล้วก็ยังมี เส้นทางของการจับมือเดินเคียงคู่กันไปได้ยังไงให้ยังคงมีความเป็นตัวตนของตัวเองและยังมีความสุขในการที่เดินร่วมกันไปบนเส้นทางของ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ การที่เขาและคุณได้มาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นเคลียร์ความคับข้องใจแล้วก็ปรับจูนแล้วก็เริ่มต้น พูดคุย ถึงแนวทางของ การคบหาเนี่ยนะคะ ที่ไพ่ใต้สำรับค่ะออกมาบอกว่า มันจะเป็นไปในแนวทางที่สว่างสดใสเป็นอิสระเป็นความปิติยินดีนะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความดีงามนะเป็นความหวังครั้งใหม่เป็นสิ่งที่ดีต่อใจของคุณทั้งคู่นะการพูดคุยการกลับเข้ามาเคลียร์ใจนี่เป็นเรื่องที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินต่อไปในความสัมพันธ์บนเส้นทางที่สว่างไสวแล้วก็มีความหวังมีความสุขนะมีความแจ่มใสมีความดีต่อใจของคุณทั้งคู่นะและนี่ก็คือสิ่งที่พี่ไพ่อยากจะบอกนะเขาจะกลับเข้ามาพูดคุยเคลียร์ใจกับคุณแบบกระทันหันเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้รับเอาแต่พลังงานที่ดีๆไปพี่ไพ่ไม่มีเพศคำทำนายสามารถสลับกับฝั่งได้ The Angel Rain Tarot สวัสดีค่ะ